โครงการเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง ลุ้นรางวัลกว่า สิบ ล้านบาท จัดทำขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวในครึ่งปีหลัง โดยทำกิจกรรมแจกของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ให้กับนักท่องเที่ยวที่ซื้อสินค้าและบริการภายใต้โครงการต่างๆของททท นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้โชคดี แคมเปญเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง ลุ้นรางวัลกว่า สิบ ล้านบาท หรือเที่ยวไทยได้ลุ้น โดยมีพันธมิตรและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน ณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่
ครับก็สำหรับผลตอบรับนะครับก็ต้องถือว่าต้องขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งพันธมิตรต่างๆรวมทั้งคนไทยด้วยที่ออกไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราสนับสนุนให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวนะครับเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึงนะครับและเมื่อเราหายคิดถึงแล้วนะครับหยุดเรื่องของโควิดระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดเดินทางท่องเที่ยวเราก็เลยมีการมอบรางวัลให้นะครับซึ่งก็รางวัลใหญ่แล้วก็เป็นรถยนต์นะครับรวมทั้งในเรื่องของทองคำด้วยเราก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีให้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้นะครับและโอกาสหน้านะครับคงไม่อีกไม่นานนะครับเราก็คงจะมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับมาให้กับคนไทยได้ออกไปเที่ยวกันนะครับเพราะการออกไปเที่ยวก็เหมือนออกไปช่วยประเทศชาตินั่นเองครับ